ຮັບສະໝັກແມ່ບ້ານພີ່ລ້ຽງນ້ອງ ຫຼືວ່າຄົນດູແລຜູ້ສູງອາຍຸຈຳນວນຫຼາຍເດີ້ค่ะ ผู้ใดสนใจมาสมัครได้เนาะมื้อนี้จะมาแจ้งงานพี่น้องคือเก่ามื้อนี้มีเข้ามาอยู่ แปด งาน งานที่หนึ่งก็คือต้องการพนักงานอ่าแม่ครัวร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะสองตำแหน่งเด้อเงินเดือนคนละหมื่นห้าหน้างานนี่แม่นอยู่ชลบุรีหน้าที่ก็คือเปิดห้าน แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอ่ะเฮ็ดทุกอย่างเองเบิดทุกอย่างเนาะก็คือนายจ้างจะมีสูตรให้รับผู้หญิงสองคนไปอยู่ชลบุรีเด้อมีวันหยุดให้สี่วันบ่หยุดแม่นได้โอทีละห้าร้อยส่วนงานสองก็จะเป็นงานคู่ผัวเมียเนาะเงินเดือนคนละหมื่นสองหน้างานนี่แม่นอยู่สระแก้วเป็นงานสวนผลไม้หรือว่าปลูกผักเนาะมีที่พักให้แต่ว่าซื้อข้าวกินเองมีวันหยุดให้สี่วันบ่หยุดแม่นได้โอทีเนาะส่วนหน้างานที่สามจะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องแรกเกิดเด้อหน้างานนี่แม่นอยู่รามอินทราเงินเดือนนี่หมื่นแปดเนาะมีนายจ้างสี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงขอคนอ่านเขียนภาษาไทยได้เฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนแรกเกิดดูแลทุกอย่างในส่วนของน้อง ส่วนงานที่สี่จะเป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนหมื่นห้าหน้างานนี่แม่นอยู่สุทธิสารอยู่สามคนเนาะเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องหนึ่งคนอายุหนึ่งปีดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องเลย ส่วนงานที่ห้าจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหมื่นสองหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่บางบอน มีนายจ้างห้าคนมีลิงหนึ่งโตเนาะขอคนบ่ย้านลิงเด้อมีค่าอาหารให้เดือนละสามพันเนาะมีวันหยุดให้สี่วันเด้อส่วนงานที่หกจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไป อันนี้เงินเดือนหมื่นสองหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่รังสิตคลองห้ามีนายจ้างสามคนมีแมวสองเนาะหน้าที่ก็คือทำความสะอาดบ้านทั่วไปซักผ้ารีดผ้าส่วนงานที่เจ็ดจะเป็นงานพี่เลี้ยงน้องโดยเฉพาะเงินเดือนหมื่นสามถึงหมื่นหกหมอนหมอนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่พัฒนาการ มีนายจ้างหกคนหมาสองกระรอกหนึ่งเนาะเฮ็ดหน้าที่เบิ่งน้องสองคนอายุสามปีและหนึ่งปีดูแลทุกอย่างในส่วนของน้องเลย ส่วนงานสุดท้ายงานที่แปดจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนหมื่นสองหม่องเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่แคลายแคลายหรือว่าอยู่ติวานนท์เนาะมีนายจ้างสี่คนมีแมวสิบเอ็ดโตวมีหมาสี่โตวขอคนบ่ย้านหมาย้านแมวเด้อสำหรับใครที่อยากได้งานที่ข่อยอ่านไปนี่สามารถเข้ามากรอกใบสมัครได้เลย เปิดให้บริการทุกมื้อเด้อตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งผู้ใดย้านมาบ่ถึงโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์เก้าแปดสามเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์เนาะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเด้อสบายดี